สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้มาดู ต้มจืดค่ะพี่น้องต้มจืดใส่ กระดูกหมูอ่อนนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กระดูกหมูอ่อนแซ่บๆใส่ฟักใส่แครอท ใส่ หัวไชเท้า ใส่ฟักค่ะพี่น้องนี่ค่ะอุดมไปด้วยผัก ต้มจืดกระดูกหมูอ่อน แล้วก็ใส่หมูแดดเดียวที่หมักไว้ด้วยค่ะพี่น้องมันค่อยแซ่บค่อยนัวนี่ค่ะนี่ค่ะ กระดูกหมูอ่อนอ่อนอ่อนค่ะพี่น้อง วิธีการก็คือต้มน้ำร้อนขึ้นก่อนต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกกระดูกหมูอ่อนก่อนเด้อค่ะพี่น้องลวกนำพวกเศษเลือดเศษอะไรที่ เศษเลือดเศษที่มันมีกลิ่นคาวอะค่ะพี่น้องลวกก่อนเด้อค่ะพี่น้องลวกออกก่อนลวกแล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนเสร็จเรียบร้อยเราก็ตั้ง น้ำร้อนขึ้น ตั้งน้ำร้อนขึ้นแล้วเราก็ ใส่เกลือไปนิ้วหยิบค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ กระดูกหมูอ่อนที่เราได้ ต้ม ล้างน้ำเลือดน้ำขาวออกก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็เอากระดูกหมูอ่อนมาใส่ ต้มให้น้ำเดือดก่อนนะคะแล้วก็ใส่พริกไทยเม็ดลงไปพริกไทยเม็ดวันนี้คำพันธ์ใส่2ห่อเล็กๆก็ได้เท่ากับ1ทัพพีอะค่ะ ได้1ทัพพีเครื่องปรุงก็จะมีพริกไทยเม็ด แล้วก็ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำตาลปลายช้อนผงนัวนิดหน่อย ผักก็จะมีฟักมีขึ้นช่าย มี แครอทมีหัวไชเท้ามี หอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้อง แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ อุดมไปด้วยผักหลายอย่าง ต้มจืดที่มีน้ำใสๆน่ารับประทานค่ะ น้ำใสเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ต้องใส่ไอ้นั่นเด้อค่ะไม่ต้องใส่น้ำไอ้ยังก็ ซอสหอยเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำซุปจะไม่ใสไม่ใสไม่สวยไม่ค่อยอร่อยเดี๋ยวจะเค็มค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว รอบนึงนะคะเนี่ยนี่ค่ะ น่าทานน่าทาน คุมพันใส่หมูแดดเดียวที่หมักไว้ด้วยค่ะ จะได้นัวๆนี่ค่ะ ต้มจืด แซ่บๆเด้อค่ะเดี๋ยวก็จะปิดฝาไว้นะคะนี่ค่ะนี่กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บมากินน้ำกันนะคะพวก น้ำนี่ก็จะใสนะคะน้ำใส ไม่มีฟองไม่มีอะไรเพราะว่าเราทำแบบ ทำตามขั้นตอนของคำพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อ ต้มน้ำให้เดือด นี่ค่ะน้ำจะใส หน้าตาก็น่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธุ์จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ตุ๋นไปก่อน ตุ๋นไปสัก ประมาณสัก10 นาทีค่ะ ให้เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ นะปิดฝาไว้ให้ ผักสุก น้ำต้มผักก็จะออกมานะไม่ว่าจะเป็นน้ำแครอท น้ำแครอทนี่หวานมากเลยนะคะ น้ำแครอทน้ำหัวไชเท้าน้ำหอมหัวใหญ่ ที่ทำให้มีรสหวานนะคะพี่น้อง ต้มจืดคุ้มพันก็จะหวาน อร่อยเคี้ยวกระดูกหมูอ่อนก็เก็บ เคี้ยวกระดูกหมูอ่อนก็จะอร่อยนะคะ มันจะได้อารมณ์เวลาเราทานเราก็จะมีหมูแดดเดียวที่ครูฤทธิ์หมักไว้คุมพันก็เอามาใส่ด้วยนะจะได้ดินกินเนื้อหมู เพิ่มโปรตีนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกำลังเดือดสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันคมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะคะที่ทำช่อง YouTube ที่ ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชนต่อสังคมต่อประเทศชาติเป็นการขยายผลให้กับผู้อื่นนะเป็นการได้นำไปปรับประยุกต์ใช้เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวค่ะพี่น้องเป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ คุมพันเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงก็จะมีซอสฝาเขียว น้ำตาลปลายช้อนผงนัวนิดหน่อย ก็จะอร่อยแซ่บเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ เกลือปลายนิ้วหยิบค่ะพี่น้องเกลือปลายนิ้วหยิบ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายก็อร่อยแล้วค่ะเพราะว่าหวานน้ำผักวันนี้ก็จะมี ฟัก มีแครอทมีหัวไชเท้ามี หอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้องก็จะหวาน อร่อยนะคะพี่น้องอร่อย อร่อยแซ่บเลยค่ะวันนี้ค่ะ ต้มจืดฝีมือคมพันต้มจืดกระดูก ต้มจืดกระดูกหมูอ่อนค่ะ แต่หมูแดดเดียวเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง หมูแดดเดียวที่หมักไว้อะค่ะก็จะ หมูแดดเดียวที่หมักไว้สับก็จะหอมกระเทียม หอมกระเทียมหอมน้ำมันงาโอ้ยเพิ่มรสชาติพี่น้องแซ่บ แซ่บเลยค่ะ อร่อยซดน้ำนี่คล่องคอเลยค่ะวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายให้ FC ดู นี่ค่ะตอนเดือดอันนี้เราก็ไม่ต้องน้ำ ไฟก็ไม่ต้องให้แรงมากนะคะเป็นการตุ๋น ให้ หมูไปเปื่อยแล้วก็ให้น้ำผักออกมานัวๆแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กระดูกหมูอ่อน อ่อนจริงๆค่ะวันนี้ก็คือ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ผักก็ อร่อยค่ะวันนี้ผักก็สุดยอดไปเลยค่ะ คือจะมีสีสันนะสีผักเนี่ยก็จะมีแครอทก็สีส้มๆนะคะ ฟักสีเขียว นี่ค่ะ โอ้ถ้าแซ่บพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนค่ะปิดฝาไว้สักก่อน สักประมาณ10 นาที ให้เขาเดือดอยู่ในหม้อนั่นแหละ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ คมพันธุ์จะให้เดือดประมาณ5 นาทีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นคมพันธุ์ต้มเปื่อยแล้วค่ะ วิธีการทำต้มจืดก็ทำไม่ยากค่ะพี่น้อง ทำง่ายนิดเดียว เครื่องปรุงก็ไม่เยอะ แต่ว่าเราทานแล้วเราสบายท้องเพราะว่า ไม่เผ็ดไม่อะไรก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอะค่ะพี่น้อง เราสามารถทำกินในครัวเรือนได้ ทานไม่หมดก็อุ่นกินตอนเช้า ตอนเที่ยงก็ยังได้อีกเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าคุมพันธุ์ทำกับข้าวนี่ ถ้าเป็นประเภทต้มจืดต้มจับฉ่าย คุมพันธุ์จะทำเต็มหม้อเลยค่ะทำเต็มหม้อใหญ่นี้เลย ยิ่งอุ่น หลายครั้งยิ่งอร่อยต้มจับฉ่าย เขาก็จะหวานอร่อย แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคุมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้ง โอ้โหดูค่ะ ดูเขาเดือดดูเขาเดือด สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้องดูหน้าตา ฟองไม่มีนะคะเพราะว่า คุมพัน ต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วค่ะ ต้มน้ำร้อนๆแล้วก็กระดูกหมูใส่ลงไปนะคะ ก็เป็นการล้างน้ำเลือดน้ำคาว ฝุ่นละอองที่เกาะอยู่กับกระดูกหมูค่ะ ก็จะออก ทีนี้เราเอามาต้มจืดเนี่ยค่ะ ก็น้ำก็จะใสติ้ง อร่อยนัวค่ะพี่น้อง อร่อย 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 คนน่ะพี่น้องเบิ้ง โอ้กำลังเดือด พริกไทยเม็ดไม่ต้องตำนะคะ ไม่ต้องตำ เดี๋ยวก็จะเป็นฝุ่นละอองแล้วเป็นแบบ น้ำมันก็จีขุ่นก็จีบ่แซ่บค่ะพี่น้อง ใส่เบิดเป็นเม็ดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พริกไทยเม็ดนี่ใส่เป็นเม็ดเลย เดี๋ยวเขาก็กลิ่นหอมเขาก็จะออกมาเองอะค่ะ กลิ่นหอมของพริกไทยเม็ดก็จะออกมาเอง เนี่ยค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ กุมพันชิมดูแล้ว รสแซ่บมากเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ ขึ้นช่ายลงไป ใส่โรยหน้า โอ้ยหอมค่ะพี่น้อง หอมหอมเลยค่ะเนี่ย เขา ถูกกันดีมากเลยกับต้มจืดเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หอม นี่ค่ะ สุดๆเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ หอมเลิศรสเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ต้มจืดค่ะพี่น้อง ต้มจืด ต้มจืดกระดูกอ่อนหมู แล้วก็ใส่หมูแดดเดียวที่หมักไว้อะค่ะ แซ่บนัวเลิศเลยค่ะ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เขากำลังเดือดปุ๊บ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 เลยค่ะ หน้าตาก็น่ารับประทาน รสชาติก็อร่อยเลิศเลยค่ะพี่น้อง อร่อยเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง ดู กระดูกหมู น่าอร่อยมาก เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะเขาจะหวานอะไรนะหวานน้ำต้มกระดูก หวานน้ำต้มกระดูกด้วยแล้วก็หวานพวกผักพวกอะไรเนี่ยค่ะ หวานแครอทหวานหัวไชเท้าหวาน อะไรหอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ เราก็จะได้สีสันสวยงามนี่ค่ะมีสีส้มจากแครอทนี่ค่ะ แซ่บเลยค่ะเด้อนี่ค่ะ รสแซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ยิ่งต้มนานยิ่งหวานยิ่งอร่อย อร่อยเลิศเลยเด้อค่ะพี่น้อง ปิดไปอีกสักหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราจะตักแล้วค่ะ ตักให้ FC เราดูแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ คุณพันจะตักแล้วค่ะนี่ค่ะ โอ้โห สุดๆเลยนะคะพี่น้อง ตักตอนน้ำเดือดๆนี่เลยค่ะนี่ค่ะ ต้มกระดูก อ่อนหมู ต้มจืดด้วยค่ะพี่น้องต้มจืดกระดูกหมู ใส่ผัก อร่อยเลิศรส เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ดูค่ะ ดูกระดูกหมูอ่อน น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แครอท แต่งเติมสีสัน สวยงามเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยเลิศสวยเลิศสวยเลิศนี่ค่ะปึ๊บนี่ค่ะเสร็จ ร้อนน่าดูค่ะ ทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็จะใสสวยเลยค่ะ ตักอีกถ้วยหนึ่ง ซดน้ำฮ้อนๆค่ะพี่น้องมันจิ แบบมีแห้งท้องดิ แซ่บๆเลยค่ะ ต้มจืดกระดูกหมูอ่อน ใส่หมูแดดเดียวครูคำพันธ์ นี่ค่ะ โอ้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง มาซดน้ำกันเด้อค่ะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ ได้ซดน้ำต้มจืดนี่ กุมพันว่าคักขนาดนี้ นี่ค่ะ อุดมไปด้วยผัก หลายอย่าง ปึ๊บนี่ค่ะ นี่ค่ะ เลิศเลยค่ะปิดฝีมือโคมพันต้มจืดกระดูกหมูอ่อนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ